สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Surface Love Tarot นะคะ วันนี้มาดูว่าไพ่ของแม่หมอจะบอกอะไรเกี่ยวกับพลังงานความรักของพวกคุณ ซีรีส์ความรักของพวกคุณนะคะ ก่อนอื่นแม่หมอขอเช็คพลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปของแม่หมอก่อนแล้วกันเนาะ แม่หมอขอดูว่าคนที่เข้ามาชมคลิปนี้เจ้าของคลิปนี้ตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ ขอเช็คจากไพ่สำรับนี้นะคะ ตอนนี้อยู่คนเดียวแล้วมีความสุขหรือเปล่า อยู่คนเดียวแล้วมีความสุข แล้วก็เหมือนดูแลตัวเองมากขึ้นนะ ดูแลตัวเองมากขึ้น อยู่ในช่วงของการฮีลตัวเองอยู่ในช่วงของการ take care ความรู้สึกของตัวเองเป็นหลักเลยนะคะ แล้วก็กำลังหาคำตอบจากบางสิ่งบางอย่างอยู่ คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องหาคำตอบแล้วว่าชีวิตจะมีความสุขได้ยังไง เราจะเจอคนที่ดีได้ยังไง เราจะเจอความสุขที่ดีได้ยังไง ในตอนนี้ก็อาจจะบางคนนะ บางคนอาจจะไม่โฟกัสเรื่องความรัก แต่มาโฟกัสเรื่องความรู้สึกของตัวเองมากกว่า หันกลับมาโฟกัสใส่ใจความรู้สึกของครอบครัวของเพื่อน การได้สนุกสนาน การได้ใช้ชีวิตในปัจจุบันน่ะ แบบมีความสุขได้ยังไง ไม่นึกถึงอดีตแล้ว ไม่ไปโฟกัสที่เรื่องอดีตแล้ว จะโฟกัสในปัจจุบันนี่แหละ คือมันมีความสุขมากกว่า แล้วก็ช่วงนี้หันมาออกกำลังกายหรือเปล่า บางคนนะคะ หันมาออกกำลังกาย หันมาใส่ใจตัวเอง ดูแลตัวเอง ฟิตหุ่นมากขึ้น ให้มัน firm มากขึ้น เพื่ออะไร เพื่อตัวคุณเอง เพื่อสุขภาพจิตของตัวเอง เพื่อความสุขของตัวเอง คุณไม่ต้องการทำชีวิตของตัวเองให้ดีเพราะใคร ไม่ต้องการทำชีวิตของตัวเองให้ดีเพราะดึงใครกลับมา หรือเพื่อรอใครในอนาคต แต่คุณกำลังทำชีวิตของตัวเองให้มีความสุข เพื่อที่จะให้ตัวเองได้มีความสุข นั่นคือส่วนสำคัญมากๆที่คุณกำลังเป็นอยู่ณตอนนี้นะคะ แล้วมาดูซิว่าพลังงานความรักของคุณเป็นแบบไหนกัน เท่าที่พลังงานของคุณออกมาเนี่ยแม่หมอก็มีความรู้สึกว่าคุณน่ารักนะ ดีแล้วล่ะที่หันกลับมาใส่ใจความรู้สึกของตัวเองนะ ใส่ใจความรักที่เราพึงจะมีได้นี่แหละ ก็คือให้กับสังคมรอบข้าง ให้กับทุกอย่างที่อยู่รอบตัวของเรา ที่เรายังเห็นมันอยู่ ที่เรายังเห็นสิ่งนั้นอยู่ตรงหน้า ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ครอบครัว น้องหมา น้องแมว หรือใดๆก็ตาม และที่สำคัญคือตัวคุณ คุณจะมีความสุขแบบเต็มร้อยอ่ะ มากกว่าที่จะแบบมัวไปใส่ใจให้คนนู้นคนนี้ทำให้เรามีความสุข สเตน ความรักความสัมพันธ์ของคุณในตอนนี้ ว้าว โอเคนะ เหมือนคุณใส่ใจตัวเองแล้ว แล้วคุณเจอใครสักคนหนึ่ง คุณเจอใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตของคุณจากการเปลี่ยนแปลงนี่แหละ อาจจะ อาจจะ คุณอาจจะเลิกลากับคนเก่าไป หรือคุณอาจจะทิ้งตัวตนเก่าของคุณไป แล้วหันกลับมาใส่ใจอย่างที่แม่หมอบอกไปเนี่ยทำให้คุณได้เจอคนที่เขา เป็นเหมือนคู่แท้สี่ไม้เท้าสี่ไม้เท้าก็คือเป็นเหมือนคนที่จะมาเป็นคู่แท้เป็นคู่สร้างคู่สม เป็นคู่ที่ดีที่สุด คู่ที่ดีที่สุดไม่ใช่แบบดีกว่าคนอื่น หรือไม่มีข้อเสียเลยไม่ใช่ ดีที่สุดคือการที่คุณสองคนยอมรับข้อดีของกันและกันได้และข้อเสียของกันและกันได้ คุณจะเจอคนคนนั้น แต่ก่อนที่คุณจะเจอส่วนใหญ่คุณจะเจอแต่แบบ ปัญหาอุปสรรคอะไรทุกอย่างเนี่ยที่มันเข้ามาทำให้คุณเป็นคนที่เข้มแข็งแล้วก็แข็งแกร่งที่สุด เหมือนโชคชะตาความรักของคุณนะ จะเจอคนที่ใช่ก็ต่อเมื่อคุณหันกลับมารักตัวเองแล้ว หันกลับมาใส่ใจความรู้สึกของตัวเอง หันกลับมามีอำนาจในตัวเองก็คือว่าถ้าเรามีอำนาจในตัวเองคือเราจะไม่ปล่อยให้ใครเลยมาทำร้ายจิตใจเรา คือไม่ได้ไปห้ามการกระทำของเขานะ แต่การกระทำของคนอื่นจะไม่มีผลต่อหัวจิตหัวใจของคุณเลย นั่นคือสิ่งที่ ถ้าเกิดคุณอยู่ในสภาวะนี้แล้วอ่ะ คุณจะได้เจอคนที่เป็นคู่แท้ของคุณ จักรวาลจะส่งคนที่เป็นคู่แท้ของคุณเข้ามาในชีวิตของคุณ นะคะ นี่คือพลังงานที่ดีมากๆ คนที่โสดอยู่อย่าคิดว่าตัวเองจะโสดตลอดไปนะ เพราะว่าถ้าคุณเข้มแข็งมากขึ้นหรืออยู่ในจุดที่แม่หมอบอกไปแล้วเนี่ย จักรวาลจะส่งคู่แท้มาให้คุณ คู่ที่มาเกื้อหนุน คู่ที่จะมาเป็น เขาเรียกเพื่อนร่วมทาง เป็นครอบครัวเดียวกัน ในการใช้ชีวิตนี้เลยนะคะ นะ แล้วไพ่อยากบอกอะไรอีก ถ้าเป็นคนที่เจอแล้วก็มีนะ บางคนได้เจอแล้วด้วย เขาเป็นคนที่นิ่งๆ คนคนนี้เป็นคนนิ่งๆ แล้วก็ค่อนข้างมีฐานะ ค่อนข้างมีฐานะ เป็นคนที่พร้อมเปย์ได้เลย พร้อมเปย์คุณได้ ดูดีอ่ะ เขามีเสน่ห์เฉพาะตัวของเขา เขามีเสน่ห์เฉพาะตัวของเขา แล้วก็เจ็ดดาบ ว้าว The Lover มันเกิดอะไรขึ้น เจ็ดดาบ The Lover เดี๋ยวขอขยายหน่อยนะ The Moon 8เหรียญ คุณกลัวเหรอ คุณกลัวว่าเขาจะมีเจ้าของแล้วเหรอ เขาเป็นคนไกลแน่เลย คุณกลัวว่าเขาจะมีเจ้าของแล้ว คุณกลัวว่าเขาจะไม่โสด คุณกลัวว่าเขาจะไม่ได้รักคุณจริงๆหรือเปล่า แบบนี้ไหม เพราะมันมีความกังวลใจ มันมีความกลัวเกิดขึ้น ในพลังงานนี้หรือแม้กระทั่งตัวเขาเอง เขากลัวว่าเขาจะถูกหลอก เขากลัวว่าคุณจะหลอกเขาอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะเป็นกรณีนั้นได้นะ ในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มันยังมีบางอย่างที่ยังไม่ชัดเจน ไอ้ไพ่ด้านบนเนี่ยมันคืออนาคต มันคือสิ่งที่คุณน่ะจะต้องได้เจอคนคนนี้ แต่ถ้าคุณเจอคนคนนี้แล้วเนี่ย อุปสรรคเขาเรียกว่าขวากหนามนิดๆหน่อยๆของชีวิตคู่เนี่ยมันจะต้องเกิดใช่ไหม และในตอนที่เนี่ยตอนเนี้ยตอนเจอเขาแล้วเนี่ย มันจะมีอุปสรรคก็คือคุณจะรู้สึกว่าเขาไม่โสด หรือแม้กระทั่งตัวเขาเองเหมือนกัน เพราะว่าอยู่ไกลกัน เพราะมันมีไพ่ Temperance เมื่อกี้ มันเป็นการปรับตัว มันเป็นการ มีการเดินทางนะ มีระยะทางเกิดขึ้น แล้วมีไพ่สามไม้เท้าด้วย ก็เท่ากับว่าเขาอาจจะยังไม่ได้อยู่ใกล้ๆกันกับคุณ ดังนั้นเราจะมองไม่เห็นการกระทำของเขาหลังจากที่เขาวางสายไป เขาก็เช่นกันนะ เขารู้สึกว่าวางสายไปแล้วคุณจะคุยกับคนอื่นหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย มันจะมีความรู้สึกแบบนี้เข้ามา กระทบจิตใจคุณกับเขาด้วยนะคะ ดูซิไพ่อยากบอกอะไรอีก ไพ่อยากบอกอะไรอีกคะ The Magician ต้องใช้ความพยายามในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ อะไรที่มันคิดมากก็ปล่อยวางมันไปเถอะเนาะ ปล่อยวางมันไป เพราะว่าเนี่ย 7ดาบมาขยายกับ4ดาบเนี่ย ก็คือว่าอย่าไปคิดมากเลย ไม่ต้องไปกังวล ไม่ต้องไปคิดมาก ใต้สำรับก็เป็น The Moon อีกอะ ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องไปกังวลใดๆทั้งสิ้น ปล่อยให้เป็นไปตามกลไกของสถานการณ์ ถ้าคุณสองคนจริงใจอะ อะไรมันก็ มาเป็นกำแพงกั้นระหว่างคุณกับเขาไม่ได้แน่นอน เพราะว่ามีกันและกัน ไม่มีใครมาแทนที่ได้ไม่ว่าคุณจะห่างกันแค่ไหนอะ วันหนึ่งอะ ทุกอย่างมันถูกเติมเต็มแล้ว จะถูกดึงดูดเข้ามาหากันเอง จะห่างกันไม่ได้เอง จะต้องเข้ามาใกล้กัน จะต้องเข้ามาเจอกัน เพราะมันเป็นความรัก ความรู้สึกที่มันเก็บอยู่ในใจตลอด โดยที่ว่าถ้าเกิดอยู่ห่างกันเนี่ย ถึงเขาจะมี สังคมแบบไหนก็ตาม แต่ในสังคมรอบตัวของเขาอะ มันจะไม่ได้ถูกเติมเต็มอะ สิ่งที่จะต้องเติมเต็มในตัวเขาก็คือคุณนั่นแหละ จะต้องใช้ ความสามารถ จะต้องใช้สติปัญญาในการไตร่ตรอง ในการพิสูจน์ ในการเนี่ย The Magician เหมือนนักวิทยาศาสตร์อะ ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆเรียนรู้ไปทีละขั้นทีละตอน มันไม่มีใครที่เจอกันแล้วว่าฉันรักเธอแล้วฉันแบบคนคนนี้แหละคือคนที่ใช่ในช่วงเดือนแรกอะ ไม่มี เพราะคนทุกคนอะมาจากต่างถิ่นต่างแดนต่างพ่อต่างแม่ จะต้องมีต่างวัฒนธรรมอีกต่างศาสนาอีกใดๆก็ตามต่างความเชื่อ ระบบความคิดของคนสองคนที่มันนอกเหนือจากหัวใจนะ คุณจะต้องเนี่ยเรียนรู้ส่วนนี้ไป แต่คุณเชื่อได้เถอะหัวใจสองดวงเขาจะเรียนรู้กันและกันได้ เขาจะมีกลไกในการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน และนั่นก็คือส่วนพิเศษ นะคะ นั่นก็คือส่วนพิเศษที่คุณจะได้เจอคู่ที่จักรวาลส่งมาให้ คุณจะได้เจอเขาคนนี้ แต่อาจจะไม่ ถึงขนาดว่าแบบโอ้โหสวยหรูอะไรมากมายนะ แต่แม่หมอเชื่อได้ว่า คุณจะผ่านมันไปได้ คุณจะผ่านและคุณจะเรียนรู้กันและกันไปได้ อัศวินถือเหรียญ คนสองคนเนี้ยนะ คุณกับเขาเนี่ย <laughs> ดูสิ คุณกับเขาเนี่ยแม่หมอว่าเป็นคนที่เงียบๆ ว้าว เป็นคนที่เงียบๆ เป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยแบบว่า แบบขี้จ้ออะไรอย่างเงี้ยแบบคุยเก่งกันทั้งสองคนไม่ใช่แบบนั้นน่ะแต่ก็คุยแบบ เขาเรียกว่าคุยแบบมีความรู้อ่ะคุยในลักษณะของผู้ใหญ่คุยแบบผู้ใหญ่เขาอาจจะอายุมากกว่าคุณสักหน่อยหรือไม่งั้นคุณจะอายุมากกว่าเขามันมีเรื่องความต่างของอายุด้วยนะ แล้วก็ จะต้องใช้ระยะเวลาในการคบกันแต่ คุณก็ไม่ค่อยอะไรมากมายหรอกเพราะว่า เท่าที่ดูแล้วคุณก็ผ่านอะไรมาเยอะคุณก็ผ่านประสบการณ์ความรู้สึก อะไรทุกอย่างมาเยอะคุณก็ไม่ต้องการที่จะรีบร้อนด้วยน่าจะเป็นความคิดที่ตรงกันน่ะระหว่างเขากับคุณน่ะเขาอาจจะเป็นคนที่ บางทีเขาอาจจะเป็นคนที่เคยผ่านความรักมาแล้วแล้วก็ความรักนั้นมันก็ไม่ลงตัวอะไรแบบนี้จนทำให้เขารู้สึกว่าเขาโตขึ้นเขาเป็นผู้ใหญ่ขึ้นความรักไม่ใช่สิ่งที่ จำเป็นที่สุดในชีวิตแต่ก็ต้องมีแต่สิ่งที่จำเป็นที่สุดในชีวิตก็คือการที่มีความพร้อมที่จะดูแลความรักหรือดูแลคนในครอบครัวหรือดูแลคนที่เขารักได้อะเขามีความรู้สึกแบบนั้นและคุณก็เช่นกัน และคุณก็เช่นกัน ที่สำคัญอีกหนึ่งเรื่องคือแม่หมอเห็นถึงการที่คุณสองคนรักกันเนี่ยแหละ แล้วรักกันแบบมืออาชีพอะ รักกันแบบ เขาเรียกว่า จริงใจ แล้วก็ความรักแบบผู้ใหญ่แบบนี้เลยความรักแบบผู้ใหญ่และเขาจะไม่ให้คุณหลุดมือไปแน่นอนและคุณก็รู้สึกได้ด้วยว่าคนคนนี้ คือสิ่งที่พิเศษสิ่งที่จักรวาลส่งมาจริงๆ คุณสองคนนะคิดเหมือนกันคุณรู้ไหมคุณสองคนคิดเหมือนกันว่าการที่ได้มาเจอกันเนี่ย มันคือสิ่งที่พิเศษ มันคือสิ่งที่รอคอยมันคือสิ่งที่ แต่ละฝ่ายตามหาซึ่งกันและกัน ตามหากันมาเนิ่นนาน ไปอยู่ตรงนู้นไปอยู่ตรงนี้ มากันเยอะแยะไปอยู่ รักกับคนนู้นรักกับคนนี้จะมีความรู้สึกกับคนคนนี้ ดูแตกต่าง คนคนนี้เติมเต็ม และ ใช่อ่ะมันคือแบบอาการที่แบบใช่เลยใช่เลย เขาอาจจะเป็นคนที่ คุณร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางคนนะอาจจะแบบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพร ความรักที่ดีขอพรพระแม่ต่างๆได้ ว่าขอให้เจอคนที่ใช่ขอให้เจอคนที่เป็นคู่แท้กันจริงๆที่ตามหากันจริงๆและคุณมีโอกาสจะได้เจอเขาแล้วนะถ้าคุณยังไม่เจอนะเร็วๆนี้คุณจะได้เจอเขาเร็วๆนี้ ไม่เกิน4 เดือนถ้าคุณยังไม่ได้เจอแต่ถ้าคุณเจอแล้วเนี่ย ก็นี่แหละคือคนที่ใช่เลย Justice 10 ดาบ แล้วก็ The Hermit แล้วก็6เหรียญ ไพ่ออกมาบอกว่า คุณไม่อยากผิดหวังกับอดีต คุณไม่อยากรู้สึกว่า ไปเจอคนที่ไม่จริงใจ ไปเจอคนที่มีคู่แล้ว ไปเจอคุณน่าจะเคยเจอความรัก toxic แบบเนี้ย ความรักแบบ3คน หรือเขาปิดบังคุณ เขาไม่ได้มีคุณคนเดียวนะ คุณไม่อยากเจอแบบตรงนี้เลย แล้วการที่คุณจะเจอใครสักคนเนี่ย ตรงเนี้ย คุณก็กลัวที่จะ มันจะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า นี่ ตอนนี้แม่หมอว่าคุณกำลังแอบเช็ค อย่างน้อยอ่ะ คนคนนี้คือคนที่ใช่ก็จริงอ่ะ แต่อย่าให้ผิดหวังเลยนะ อะไรอย่างเงี้ย คุณก็แอบแบบไม่มั่นใจนะ แอบเช็ค แอบเช็ค แอบดูซิว่า จริงไหม อะไรไหม เป็นยังไงบ้าง ในตอนนี้ก็อาจจะไม่ได้แบบ เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ จะ เทหัวใจให้ใครเขาทั้งหมดอะไรไม่ใช่ จะต้องศึกษาและคุณก็เข้าใจ และแม่หมอก็เห็นว่าเขาก็เข้าใจคุณด้วย เขาก็เข้าใจคุณ เขาก็เข้าใจคุณว่าคุณ อาจจะเจออะไรมา อาจจะมีความรู้สึกว่ามันไม่โอเคเลย ในด้านความรักขอให้คุณน่ะ บริสุทธิ์ใจจริงๆนะ ในการเข้ามา มีใคร ก็อย่ามารักเลย อะไรแบบเนี้ย ขอร้องเธออย่ามาทำร้ายหัวใจคุณเลย คุณดีขึ้นแล้ว คุณเก่งขึ้นแล้ว คุณแกร่งขึ้นแล้ว แต่อย่ากลับมาทำร้ายหัวใจคุณเลย ถึงเขาจะไม่ใช่คนเดิมก็ตาม คุณไม่อยากเจอสถานการณ์นั้นแล้ว นี่อาจจะเป็นปมในใจของคุณ ที่มันยังติดอยู่ คุณจะแก้ไขปมในใจตรงนี้ให้ได้ เนี่ย ในถึงที่ไพ่บอกเนี่ย คุณจะต้องแก้ไขปมในใจตรงนี้ให้ได้ และมันมีพลังงานของเขาร่วมอยู่ด้วยก็คือ การที่เขาอาจจะเจอเรื่องที่คล้ายกันกับคุณเลย เขาอาจจะเจอคนที่ไม่จริงใจอ่ะ กับเขาอ่ะ แล้วทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะต้องดูแลนิดนึงในเรื่องนี้ เขาจะต้องใส่ใจนิดนึงในเรื่องนี้ ถ้าเกิดคุณเห็นว่าเขามีมาด แล้วก็เขาไม่ค่อยแบบ รู้สึกว่าเฮ้ยรักคุณจริงหรือเปล่าเนี่ย ให้คุณรู้ไว้เลยว่าเขาก็กำลังส่องกำลังแบบดูพฤติกรรมว่าคุณคุยกับเขาเล่นๆหรือเปล่า อะไรแบบนี้นะ ต่างฝ่ายต่างส่องกันอยู่ ต่างฝ่ายต่างคอยเรียนรู้กันอยู่ เพื่อไม่ให้เจอความผิดหวังแบบเดิมๆซ้ำๆ อาจจะมีอะไรที่คล้ายๆกันเลย คุณสองคนอาจจะมีอะไรที่คล้ายๆกันมากๆในความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาในอดีต7ถ้วย แล้วก็ The High Priestess 10ดาบขึ้นมาถึง2ใบนี่คุณเห็นไหม10ดาบขึ้นมาถึง2ใบด้วยกัน ก็เท่ากับว่าความรักครั้งนี้จะมาเปลี่ยนแปลง ความรู้สึกความสัมพันธ์ในครั้งนี้ที่จักรวาลจะส่งคนคนนี้มาให้เนี่ย เขาจะมาเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง เปลี่ยนแปลงทุกอย่างในชีวิตของคุณ เปลี่ยนแปลง คล้ายๆว่าความเป็นตัวคุณน่ะคล้ายๆว่าถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมฉันเจอแต่คนไม่จริงใจทำไมฉันต้องเจออุปสรรคทำไมฉันความรักของฉันมันไม่ราบรื่นเลย เนี่ยคนคนนี้จะมาเปลี่ยนวงการ ความรักของคุณเขาจะเปลี่ยนทัศนคติทั้งหมด เพราะเขาอะไม่อาจจะไม่ได้มาเปลี่ยนด้วยตัวเขามาพูดอะไรแบบนี้ แต่สถานการณ์ที่คุณเจอระหว่างคุณกับเขาเนี่ยทำให้คุณเห็นถึงความรักที่แท้จริงมันคืออะไร คุณจะรู้ว่าคนที่รักคุณที่สุดยังไงซะก็เป็นของคุณ คนที่เขาเกิดมาเป็นคู่ของคุณยังไงซะก็เป็นคู่กัน ไม่คาดแคล้วต่อกันได้ แต่มันต้องใช้เวลา ต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ตัวเองต้องใช้เวลาในการที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกันและสิ่งที่แม่หมอเห็น จักรวาลจะส่งคนนี้เข้ามาเนี่ย คุณจะต้องเป็นสเตนนะ ตัวตนของคุณนี่แหละมันไม่ยากเกินกำลังของคุณหรอก เรารักตัวเองให้เป็นพื้นฐานก่อน พยายามอย่าไปปล่อยให้ตัวเองตกอยู่ในสภาวะความเครียดหรือปมในใจในอดีตอดีตมันคืออดีต อดีตมันก็คืออดีตเขาอาจจะทำให้คุณได้มาเคลียร์ปมในอดีตได้ ให้ทำให้คุณหันกลับมาศรัทธาในมุมมองความรักแบบใหม่ จริงๆคุณจะเปลี่ยนการมองในความรักใหม่เลยว่า ชีวิตคุณต้องมีความรักที่ดีได้ จากที่เมื่อก่อนคุณอาจจะรู้สึกว่าฉันเป็นคนด้อยวาสนาในเรื่องความรักอะแต่เขาคนนี้จะมาทำให้คุณได้เปลี่ยนมุมมอง แต่ในการเปลี่ยนมุมมองเนี่ยมันก็ผ่านกระบวนการการเรียนรู้คุณสองคนน่ะ จิตวิญญาณสองดวงเนี้ยที่แม่หมอสังเกตนะจากพลังงานไพ่เนี่ยคุณจะต้องมาเพื่อเรียนรู้กันและกันและทำให้ทั้งสองฝ่ายได้เข้าใจและได้ตื่นรู้ในเรื่องของความรัก รวมถึงเรื่องอื่นๆด้วย เพราะคุณมีโอกาสที่จะเคยเจอกันมาแล้วในหลายภพชาติไพ่6ถ้วยขึ้นมา เป็นไพ่ของการกลับเป็นการ กลับมาเจอกันอีกครั้งการ return การ reunion การได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ตามหากันจนเจอนั่นแหละ แต่ในการเจอในครั้งนี้มันมีประสบการณ์เนาะ ที่ผ่านมาก่อนที่จะเจอกันเนี่ยมันมีโปรแกรมในจิตที่เราเคยเจอมาแล้วในเรื่องราวของความรักอะ่ะ ดังนั้นคุณจึงค่อนข้างที่จะ save ตัวเองแล้วก็วางตัวนิดนึงเขาก็เช่นกันแต่เชื่อได้เถอะหัวใจสองดวงมันจะดึงดูดซึ่งกันและกันแบบรุนแรง เพราะคุณสองคนคือคนที่จักรวาลส่งมาแล้วและตามหากันแล้วตามหากันจนเจอ นี่คือส่วนสำคัญ ของความรักในวันนี้มาขอให้ไพ่สำรับนี้ช่วยบอกเพิ่มเติมนะคะ อย่างที่แม่หมอบอกไปนะต้องใช้สติในการประคับประคองความรักพอสมควร เพราะว่า ตอนแรกอะ มันมีบางอย่างที่ขอบเขตที่แม่หมอบอกไปมัน อาจจะมีความต่างอยู่บ้างในเรื่องของอายุ เลยไม่กล้าที่จะพูดที่จะบอกความรู้สึกยังไม่กล้าที่จะเปิดเผยความรู้สึกยังมี safe zone ยัง safe อย่างที่แม่หมอบอกไปตั้งแต่แรกเนาะเมื่อกี้ว่าคุณมาปกป้องตัวเองจากความรักความสัมพันธ์เก่าๆอะไรแบบนี้มันก็ยังมีกำแพงกั้นอยู่ มีกำแพงกั้นอยู่ไม่กล้าที่จะเปิดใจเท่าที่ควรไม่กล้าที่จะบอกความรู้สึกอะไรออกไปเหมือนเดิม เพราะว่ากลัวมันจะเป็นแพทเทิร์นเดิมๆแต่จริงๆแล้วการได้เจอกันกับเขาว่ามันเหมือนศรรักปักอกอะ มันเหมือนเจอกันปุ๊บแบบเฮ้ยคนคนนี้ไม่ใช่ละไม่ใช่ คนที่จะแบบมาเจอกันธรรมดาแล้วคุณจะรู้สึกได้เฉพาะตัวระหว่างคุณกับเขาอะมันมีความพิเศษเกิดขึ้น แล้วไพ่อยากบอกอะไรอีก รักแท้คู่แท้คู่ที่จักรวาลส่งมา เป็นคู่ที่จะมาทำให้ความรักสมบูรณ์แบบจริงๆ แล้วก็รักกันมากรักกันมากจริงๆรักกันมากๆเลยหลังจากที่คุณผ่านบททดสอบทางด้านความรักมาแล้วทั้งสองคนเลยนะ คุณสองคนได้มาเจอกันและมันคือของขวัญชิ้นพิเศษ คุณก็คือของขวัญชิ้นพิเศษของเขาเขาก็คือของขวัญชิ้นพิเศษของคุณนี่คือมหากาพย์ที่แม่หมอย่นย่อออกมาเป็นความรักความสัมพันธ์ของคุณที่เข้ามาชมคลิปนี้เท่านั้นแต่มันมีรายละเอียดปลีกย่อยค่อนข้างแบบเยอะมากๆในความรักความสัมพันธ์ของคุณแต่รายละเอียดปลีกย่อยนั้นน่ะมันคือการเติบโตมันคือการเรียนรู้แล้วคุณไม่ปล่อยผ่านอ่ะคุณเรียนรู้ทุกสถานการณ์ในความรักแบบไม่ปล่อยผ่านแบบไม่ใช้อารมณ์จริงไม่มีการใช้อารมณ์ใดๆเลยในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้มีแต่สติมีแต่แบบ พิจารณามีแต่ไตร่ตรองก่อนที่จะพูดก่อนที่จะทำอะไรก่อนที่จะตัดสินใจอะไรเนี่ยเหมือนโตกันทั้งสองคนแล้วอะ แล้วมันคือความรักที่ดีมันเหมาะสมแล้วมันถึงเวลาที่เหมาะสมของคุณสองคนแล้วล่ะที่จะเจอความรักในครั้งนี้แล้วก็เป็นของขวัญชิ้นพิเศษสำหรับคุณเลยนะแม่หมอว่าถ้าเกิดคนที่ยังไม่เจอนะภายในปีนี้คุณจะได้เจอเขาคนนี้แน่นอนนะคะก็คลิปนี้แม่หมอก็หวังว่าคุณจะชอบนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องมาให้แม่หมอด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ